สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกเวลาตีสามนะ ตีสาม ของทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ตีสามเช้าวันพุธนะตีสามเช้าวันพุธนะครับ ครับมาชมไปด้วยเลยนะครับชมไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่านะบางคนก็จดไม่ทันบางคนก็จดช้าอย่างนี้ประมาณนี้ ก็ไม่ว่าอะไรกันเพราะว่าสมาชิกอาจารย์ส่วนมากจะอายุเก้าสิบขึ้นไปไงก็เลยช้าหน่อย เฉพาะอาจารย์เองก็อายุยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบห้าทำไมดูหน้าเหมือนกับเก้าสิบใช่ไหม เป็นไปตามวัยนั่นแหละ ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่ตายก่อนแล้ว เป็นคนพูดตรงนะ ไม่ถือสาอะไรหรอกไม่ไม่ไม่ถือสาไม่บางคนก็พูดเรื่องตายเรื่องอะไรเนี่ยโอ้ยอย่ามาพูดอย่ามาพูดอะไรอย่างเงี้ย มัน ประมาณนั้น เราต้องยอมรับความจริงให้ได้นะครับเอาจดไปนะครับเจ็ดกับแปดนะเจ็ดกับแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับ ฝากเบอร์ธนาคารไว้ด้วยนะครับอ่าหนึ่งหกสองหนึ่งห้าสองหกแปดศูนย์ศูนย์นะครับเผื่อใครอยากจะช่วยค่าเน็ตค่าไฟค่ากาแฟค่าอาหารแมวค่า ค่าซ่อมบำรุงต่างๆนะครับ อืมแล้วก็ทำบุญนะครับรวบรวมทำบุญด้วยนะหลายๆอย่างนะครับ เหลือ ชีวิตคนเราก็มีแค่นี้แหละเนาะอืมมีแค่นี้แหละ อืมแต่ละวันทั้งเหนื่อยทั้งอุปสรรคเยอะแยะแต่เยอะแยะเยอะแยะแต่มันก็ผ่านไปด้วยดีอ่ะ แต่ก็ไม่ด้วยดีหรอกก็เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะผ่านได้แต่ละวันแต่ละวันอุปสรรคอะไรเยอะแยะเลย ให้เราแก้ไขในชีวิตเรานะครับ อืม โอเคนะครับตามนี้นะ มาจดไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะไปไปเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งก็มีสมาชิกโอนเงินมาเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลยทยอยโอนมาทีละบางบางท่านก็ยี่สิบสามสิบห้าสิบนะครับบางท่านก็สามารถโอนได้นะครับการทำบุญการเลื่อนทำอะไรสักอย่างก็สามารถทำได้นะอาจารย์จะอาจารย์จะแบ่งปัน ไปทั้งสามสี่ห้าทางให้มันได้ประโยชน์สูงสุดว่างั้นเถอะนะ อ่าครับมานี่นะครับ โอนมาได้เลยนะครับมานี่ครับ โอเคครับ ให้ใจตรงกันเนาะขอให้โชคดีขอให้เด้งๆมาบนมาล่างนะอ่าครับครับ เฮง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 ครับ วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะสวัสดีครับ